นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีแสดงความร่วมมือและมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับหน่วยงานทั้งภาครัฐ รัฐวิสาหกิจและเอกชนกว่า ห้าสิบ หน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการรวมแรงไทยรักษาน้ำใสทุกคูคลองณบริเวณลานอเนกประสงค์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์โดยมีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายธนุศักดิ์เล็กอุทัยและนายวิรุณเตชะไพบูลย์พร้อมผู้บริหารจากหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจและเอกชนรวมถึงตัวแทนจากชุมชนริมคลองที่มีส่วนร่วมกับโครงการเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยนายทัชพลกาญจนกูลรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินอาวุโสได้เข้ารับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณจากนายกรัฐมนตรีซึ่งธนาคารออมสินเป็นหนึ่งในหน่วยงานของรัฐที่มีส่วนในการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวให้ประสบผลสำเร็จและได้รับมอบหมายจากกระทรวงการคลังให้รับผิดชอบตามโครงการนี้จำนวนสามคลองได้แก่คลองบางบัวเขตบางเขน คลองลาดบัวขาวเขตสะพานสูงและคลองบางพรมเขตตลิ่งชัน
ธนาคารออมสินได้รับมอบหมายให้ดูแลสามคลองนะฮะในเขตกทมนะฮะซึ่งที่ผ่านมาตอนนี้เราก็ไปดูแลมาแล้วสองคลองนะฮะซึ่งผมก็ได้มีโอกาสไปร่วมคลองหนึ่งคือบางบัวนะฮะสิ่งที่เรา ไปทำก็คือทำให้คูคลองสะอาดขึ้นนะฮะก็รวมทั้งมีการเพาะปลูกพืชสมุนไพรด้วยซึ่งผมดูแล้ว ทำให้ชุมชนน่าอยู่ขึ้นสังคมก็ มีความเป็นประโยชน์ต่อสังคมมากขึ้นนะฮะแล้วก็ชาวบ้านผมว่าเขาก็ทำให้ชุมชนเขาเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีนะฮะ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้ให้เกียรติเยี่ยมชมบูธของธนาคารออมสินที่ได้จัดแสดงนิทรรศการการดำเนินการตามโครงการอย่างมีประสิทธิภาพโดยมีคณะผู้บริหารพนักงานธนาคารออมสินและประชาชนในพื้นที่ที่มีส่วนร่วมกับโครงการนี้ให้การต้อนรับ พร้อมมอบกระเช้าพืชผักสวนครัวให้แก่นายกรัฐมนตรีอีกด้วย เก้าสิบเก้า ปีธนาคารออมสิน